ค่ะ และตอนนี้นะคะแทมมี่ก็อยู่กับบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านค่ะ ในการจัดงาน CDIC ปี 2022 ครั้งที่ 21 นี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ปริญญา
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์พูดถึงความตื่นเต้นในงานปีนี้หน่อยค่ะ ว่ามีอะไรที่น่าจับตามองบ้างคะ
ครับ ปีนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนทุกปีนะฮะ นะตื่นเต้นแรกก็คือเรามี regulator ระดับประเทศมาทั้ง2 regulator เลย ก็คือสคส.สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
มีท่านเลขามา
ค่ะ
ท่านดร.ศิวรักษ์เลขาแบบใหม่ถอดด้าม แล้วก็สกมช.นะครับสำนักงานคณะกรรมการไซเบอร์แห่งชาติก็
อืม
ท่านพลอากาศตรีอมร
ค่ะ
เลขาใหม่เหมือนกัน ก็ท่านสละเวลามาแล้วก็ขึ้นเวทีกับเรา
ค่ะ
แล้วก็ ให้แนวทางเราว่าปีหน้าเนี่ย เขาจะ regulate กันยังไงเขาจะบังคับพรบไซเบอร์พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลยังไง ก็ถือเป็นความตื่นเต้นที่เราคิดว่า ภาครัฐ ระดับประเทศให้ความสำคัญกับงานเรา แล้วก็อีกตื่นเต้นนึงคือท่านรัฐมนตรีท่านให้เกียรติอัดวิดีโอมาท่านมีภารกิจต้องไปเกาหลีก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นว่าท่านให้ความสำคัญมากปกติแล้วคนระดับรัฐมนตรีจะไม่ค่อย ลงรายละเอียด
ค่ะ
แต่ว่าท่านก็ พูดยาวอ่ะแล้วก็ให้เราเห็นว่า
อืม
ให้ความสำคัญกับเรื่อง Cyber Security ครับ
ค่ะ งั้นอาจารย์ช่วยฝากถึงงาน CDIC ในปีต่อๆไปให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับก็คงเป็นเหมือนทุกปีนะ
ค่ะ
ปีนี้ปีที่21ปีหน้าก็ปีที่22นะคือปัจจัยของงานเราที่ประสบความสำเร็จเนี่ยปีนี้เท่าที่ทราบเนี่ยผู้เข้าร่วมสัมมนากว่า630คน ใครคิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
นะแต่ปัจจัยความสำเร็จของเราคือคุณภาพของเนื้อหาในงาน
ค่ะ
นะที่หมายความว่าเราก็ต้องทำแบบทุกคนที่มางานเนี่ยเสียเงินมา
ค่ะ
นะก็ต้องแบบได้เนื้อหาที่เขาไม่ได้ไปหาดาดดื่นได้ที่ไหน
ค่ะ
แล้วก็คนระดับประเทศที่เขาจะมาบรรยายเนี่ยอย่างยกตัวอย่างท่านสองเลขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะมานะก็เชิญเข้ามาแล้วก็เขาก็ต้องตระเตรียม นะครับท่านรัฐมนตรีมาเปิดอะไรต่างๆพวกนี้ผมคิดว่านี่คือเสน่ห์ของงาน
ค่ะ
ที่เราดึงคนระดับประเทศระดับแม่เหล็กมาแล้วก็เข้ามาให้คอนเทนต์ที่คนฟังได้ความรู้แล้วหาฟังใน YouTube ใน Google อะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยก็คงจะเป็นธีมใหม่ๆที่คิดว่า น่าเป็นประโยชน์ก็คงหนีไม่พ้นเรื่อง Cyber Resilience อย่างแน่นอนละ
ค่ะ
อาจจะเป็น Data Resilience Data Sovereignty อะไรต่างๆซึ่ง คงต้องคิดมุกคิดธีมขึ้นมาแล้วก็ปีหน้าแน่นอนก็จะเป็นเทรนด์ของปี 2024 ว่าเดี๋ยวปีนู้นมันจะ
ค่ะ
มีเรื่องราวอะไรใหม่ๆนะครับก็อยากให้ติดตามกันเราคงจัด November เหมือนเดิม
ค่ะ
กลายเป็นเดือนประจำของเราละ นะครับถ้าคงจะจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมก็ผู้เข้าฟังก็คงไม่ต่ำกว่า 500-600 คนเหมือนเดิมแล้วปีนี้อีกเรื่องหนึ่งคือต่างชาติเยอะ
ใช่ค่ะ
นะเกาหลีญี่ปุ่นรัฐบาลมาเอง สิงคโปร์ pavilion อะไรต่างๆผมคิดว่าปีหน้าเราอาจจะมี multinational
ค่ะ
นะที่เขาจะมาถ่ายทอดทั้งเป็น speaker และเป็นคนที่ออกบูธ นะครับแล้วก็ความร่วมมือกับญี่ปุ่นปีหน้าน่าจะชัดเจนขึ้นครับผม
ค่ะงั้นก็ติดตามกันด้วยนะคะกับงาน CDIC ในปีต่อๆไปขอบคุณท่านอาจารย์ปริญญาด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ